มาดูเรื่องของการดูแลสุขภาพกันกับอาจารย์วิรจ์อาจารย์วิรจ์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนิฮานิฮานี่อานอนุยย่าเพิ่งบอกว่าเบื่อนั้นมาเจอกันบ่อยๆไม่เบื่อ enfin> ทุกวันนี้เนี่ยเราตื่นขึ้นมาเนี่ยเห็นหน้าลูกหน้าผัวก็ดีใจแล้วจริงปะว่าวันนี้เรารอดแล้ววันนี้ดีใจค่ะได้เจอฟิลทั้งแรงเห่นเห็นนะแล้ววันนี้ก็ดีใจนะอาจารย์เราทำทรงกุมารใช่ไหมนี่กุมารีมาเลย สิ่งดีๆในชีวิตของอาจารย์วิโรจน์นะครับก็คือกาแฟถังเช่านี่เองเออตื่นเช้ามาฉันได้นั่งสมาธิอุ้ยก็สดชื่นแล้วแล้วก็ได้มาชงกาแฟหอมไปทั้งบ้าน<อ>เพราะได้กลิ่นหอมป๊บปลอดภัยแล้วจริงๆใช่จมูกได้กินอยู่เพราะฉันชงไปละสองสามรอบเลยนะ <c oughs> ให้ฟุ้งไปชั่วซอยเลยนะ <c oughs> ครับเสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์วิโรจน์เนี่ยเออชอบกินกาแฟเนี่ย เพราะว่าไปทําทัวเสร็จปุ๊บในลูกโถก็พากินแล้วก็กินแบบหวานจัดนี่นี่นี่อ้ออ้อนอฟิวอานุ้ยพวกหนูรู้จักน้ําตาลก้อนก้อนสีเหลี่ยมสี่เหลี่ยมไหมสี่เหลี่ยมสี่โดดทันเหรอทันเป็นเด็กเล็กทันอย่างนี้เหรอทันทันในกล่องกระดาษในกล่องกระดาษเออหนึ่แก้วหนึ่งนักฉันใส่หกก้อนโอ้บางทีเจ็ดแปดก้อนเลยอู้เยอะมากตักครีมเนี่ยนะอู้ยเจ็ดแปดช้อนกินอย่างกันนำกินอย่างมีความสุขอุ้ยออกถั่วเนี่ยเฮฮาร่าเริงกินเป็นสิบสิบปีจนกระทั่งวันหนึ่ง เออด้นี่หนูสามคนได้ยินไหมว่าไหลาตายอ่ะแต่ฉันไหลได้ฉันไม่ตายฉันไหลได้ฉันตื่น <c oughs> พอไหลตื่นที่มาเสร็จป๊อบพุ้ยงงงคุอยู่ไหนวะอยู่ประเทศไหนวะ<อ>ถูกลักพาตัวเปล่าเอาเอ,เอลแล้วต,ตั้งแต่วันนั้นมานะก็จะนอนไม่หลับละ,ะเดี๋ยวฉี่เดี๋ยวฉี่เดี๋ยวฉีว่กลางวันก็งุดหิดนะงุดหิดสิบป๊อบก็เริ่มละเริ่มจะหาเรื่องลูกทัวร์ละ จะขึ้นไอขึ้นอีนะแล้วน,นี่บังเอิญอาจารย์วราเป็นคนนั่งสมาธิไงพลังจิตเรายังดีอยู่เรายังควบคุมปากไว้ได้อยู่ในที่สุดเนี่ยควบคุมไม่อยู่ละก็ประกาศเลยว่าฉันไม่มออกทัวร์มไม่มาออกทีวีมื่อเดียเด๋ยวเดี๋ยวกองถ่ายจะต้องพังทลายเ <laughs> สร็จปับป๊บก็ไปตรวจเลย,โ,ยโน้เอาเลือดชั่วๆไปตรวจเสร็จปับ๊บเขาก็เดินมาเลยนะอาจารย์ครับน้ำตาลเอ่ยคอเลสเตอรอลเอ่ยสูงหยุดเดี๋ยวนี้กาแฟ กาแฟไม่ได้ใช้โทษฉันนะแต่ไอ้ที่ให้โทษอ่ะคือไอ้สอตัวนั้นทั้งครีมทางน้ำตาลโทเสร็จป๊อปฉันก็ต้องหยุดหยุดเสร็จป๊อปเพโอ้โหเป็นซอมบี้เลยคราวนี้คนที่เคยกินอ่ะแล้ไม่ได้กินอ่ะ มันเป็นซอมบีม้ใช่ไหมไม่ไหวนะตื่นไม่ไหวทูชีวิตไม่มีความสุขเลยเสร็จปุ๊บก็นั่งสมาธิแรงๆแล้วก็หาความรู้ร่างกายเราเนี่ยไม่สะสมความเค็มนะแต่ร่างกายเนี่ยสะสมความหวานกับความมันได้ไหมคะอยู่ใน้น้ำตาลเออเขาสอดเข้าไปเนี่ยสะสมหมดแต่เกลือไม่สะสมเกลือเ็าจะออกหมดอ่ละได้ความรู้แล้วนั่งสมาธิอีกรอบหนึ่งแรงๆเลยแล้วเข้าไปในออฟฟิศเรียกอติยาหมวยมามาประชุมกัน เราเนี่ยอยู่กับถังเช่ามานานแล้วพัฒนาถังเช่าต่อไปให้ไปเป็นกาแฟเป็นกาแฟถังเช่าที่หวานไม่มีน้ําตาลมันไม่มีคา,าร์โรตนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยเป็นปีนะหนูลูกอ้กว่าจะไปวิจงวิจัยกว่าจะไปทดลองกันมาตอนแรกมันไม่รู้มันก็บดทั้งตัวแล้วใส่ลงไปเลยแพงก็แพงว่าแต่งเงินฉันหมดเงินไปไกับตัว,ต,วตัวเนี่ยแล้วก็เหม็นก็เหม็นก็บอกไม่เอาลูกเอาไปแบบว่าสารสก,กัด สารสกัดมาแล้วก็ใส่เข้าไปในกาแฟในที่สุดก็สําเร็จจนได้เป็นปีเนาะเป็นปีเลยเสร็จแล้วอืม้มฉันได้ถ้วยกาแฟของฉันคืนมาแล้วหอมหวานด้วยอาราบิก้านะครับกับโรบัสตา้าแล้วกบหวานแบบไม่มีน้ําตาลมันแบบไม่คอสตาร์โบเสร็จรา้วก็กินเลยกิน3ามสี่เดือนเนาะแล้วก็เดินไม่ใหม่ไอ,อ,อ,อ้ร้านใหม่ไอ้ร้านเก่านั่นแหละเดินก็เป็นเลยเดินก็เป็นใหม่รอบนึงนอ่ะเอาอีกทีนึงไปตรวจพอเสร็จว่า ดีจังเลยรอบนี้นะครับไม่มีน้ําตาลแล้วอ่ะมันมีปกติแล้วน้ําตาลเลยไขยมันเอ่ยปกติแล้วแต่ความแค้นนี่สัยไม่รู้นะอ่าละคราวนี้มั่นใจแล้วก็ประกาศเลยว่าจะออกทัวร์ก <c oughs> ลับมาแล้ว I am back วิโรดแบ็กนะก็ออกทัวร์เลยแล้วมาออกทีวีอ๋อนี่ไปบาหลีนี่นี่ภาผ<อ>ืนนีก็สือบาหลีนั่นั่นอยู่ที่ต้นโพหาที่พุทธคยานะคะตรงนั้นแล้วนี่ก็พุทธคยาอีกเช่นกันนะครับผมแล้วก็ไปสวนเสือ,อนะครับแล้วก็ยังไป นี่อีสานนี่อีสานนะคะไปอีสานมาครับนะคลังมีความสุขเลยอ่ะแล้วออกละลังกายด้วยนะครับเออนี่ยในในี่คือโยคะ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 กระชใส่ขาสั้นด้วยอ่ะใช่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 ขาสั้นโชว์ได้นะเธอ